สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาแกงคั่วหอยขมกันนะคะ แกงคั่วหอยขมกันนะคะ วันนี้ต้มน้ำให้เดือดกันนะ เนี่ยหอยเราไปซื้อมาจากที่ตลาดเมื่อวาน ล้างแล้วก็เอามาลวกก่อนนะ เอามาลวกน้ำก่อน ดูท่าทางมันจะมี กลิ่นทะแม่งทะแม่ง ลวกมันก่อน ลวกเอาน้ำคาวน้ำมีกลิ่นมันออกก่อนนะ แต่พี่กิ๊กก็ล้างแล้วล่ะ มันยังมี กลิ่นอยู่หน่อยนึง แล้วก็จะมาตำพริก พริกก็จะมีพริกนี่แหละ แล้วก็จะมีพริกแกงสองอย่างรวมกัน พริกแกงเขียวหวานกับพริกแกงเผ็ด แล้วก็ขมิ้นนิดหน่อย ตำใส่พริก นี่ท่าทางจะเหนียว พริกก็เหนียวเนี่ย เดี๋ยวลวกน้ำก่อนนะคะ ให้มันเดือดก่อนแป๊บนึง พริกเหนียวมาก พริกสดนะ แต่เอาไปตากแดดไว้มันกินไม่ทันก็เลยเหนียว เหนียวมากใส่ผงนัวลงไป เดี๋ยวตำง่ายๆใส่ผงนัวน้อยนึง เหนียวสุดๆหลังจากนั้นเราใส่กะปิ ใส่กะปิประมาณแค่นี้ แล้วก็ตำใส่กับพริกแกง แล้วแต่จำนวนของแล้วนะคะ ว่าหอย หรือว่า หอยเราซื้อมาเท่าไหร่ หรือว่าวัสดุเรามีแค่ไหน อย่า ใส่จำนวนที่เรา ทำ ใส่มากไปก็ไม่อร่อย ใส่น้อยไปก็ ไม่เข้มข้น เหนียว เหนียวเหนียวเหนียว อันนี้ลวกก่อนนะคะ พอลวกเสร็จแล้วนะคะ หรี่ไฟลง ลวกเสร็จเราไปล้างน้ำออก ล้างน้ำออกนะคะเพื่อนๆ เปิดน้ำผ่านลงไปเลย หม้อร้อน ลวกเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ เรามาแกงคั่วกันจ้ะ ตั้งกระทะเลย ตั้งกระทะ ตั้งกระทะ แกงคั่วหอยขมใส่ไผ่ชะพู พอแล้ว ไม่ละเอียดเท่าไหร่เลย พริกที่ตำเพิ่มไม่ละเอียดเลยเพื่อนๆเอ้ยเหนียวพริกเหนียว หลังจากนั้นเราก็มาผัดพริก แกง ใส่น้ำมันหน่อยนึง ใส่น้ำมันประมาณแค่นี้ ผัดหัวกะทิกับพริกแกงรวมกันจ้า ผัดให้หอมจ้ะ ใส่หัวกะทิลงไป วันนี้มาแกงคั่วหอยขมจ้าเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสเลย ใส่ผงนัวเข้าไป แค่นี้ ใส่น้ำตาล แค่นี้พอ ใส่เกลือประมาณแค่นี้จ้ะ หลังจากนั้นนี่เขาเรียกหางกะทินะ ทิ้งไป แล้วก็ใส่ น้ำล้างครกลงไปโอ้ยเลอะหมดเลย ใส่คะนอหมูลงไป แกงคั่วหอยขมจ้าแกงคั่วหอยขมใส่ใบยะพู แกงคั่วหอยขมใส่ใบยะพูใบชะพูนะจ๊ะ เดี๋ยวให้เดือดก่อน ทำง่ายๆใครๆก็ทำได้ ดูหอยสวยๆดูมันมีหอยนี่ติดมาด้วย หลังจากนั้นเราก็ชิมดูสิ รสชาติเป็นแบบไหน รสชาติโอเคนะใส่น้ำตาลหน่อยนึง รสชาติโอเคแต่ใส่น้ำตาลหน่อยนึง แค่นี้พอ ไม่ต้องปรุงเยอะนะคะปรุงแค่นี้พอแล้วก็ใส่อันนี้ใส่หอยลงไป มันมีหอยมันมีฝามันด้วย ลูกมันมีลูกด้วย เราซื้อหอยมาเราทำล้างหอยให้สะอาดนะเอาไปซาวน้ำ ล้างใส่เกลือให้มันสะอาดก่อนนะแล้วค่อยเอามาทำนะคะ เมื่อวานไปเจอมาจากที่ตลาด ไม่ต้องไปปรุงเยอะ ถ้าปรุงเยอะแล้วมันไม่อร่อย ปรุงแค่นี้พอ ใบชะพู ใบชะพูก็ปลูกเองนะ เพราะว่า เวลาเราไปซื้อเข้ามาเราก็เอามาเหน็บไว้ แล้วมันก็จะขึ้นมันขึ้นง่ายมากเลยอะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบชะพูลงไป ก็จะเป็นแกง คั่วใส่ ใบชะพูแบบอร่อยอร่อยจ้า ของทุกอย่างล้างให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เนี่ยกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก ไม่ต้องไปทำมันแห้งมากนะทำประมาณแค่นี้น้ำมันจะได้ เราจะได้เอาน้ำมันคลุกกับข้าวได้ ถ้าเราใส่กะปิกับพริกแกงลงไป เราก็ไม่ต้องปรุงเยอะปรุงแค่ที่เห็น กินกันประมาณ2 คน 3 คน ชิมอีกรอบหนึ่ง ใส่ใบชะพูเข้าไปอย่างหอมอร่อยมากเลยค่ะเพื่อน รสชาติมันจะออก เผ็ดๆอะไรหวานๆจะออกรสหวานๆหน่อยนึงแต่ไม่ใช่หวานมันมากนะหวานพอดีอ่ะหวานอร่อยอร่อย เป็นอันว่าเสร็จสิ้น ง่ายๆ ง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้จะปิดแก๊สแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆ ขอฝากช่อง Lucky Channel นะคะ ทุกคน